7 งวดถูกมาเนี่ยไม่มีใครถวายสักบาทหนึ่งเลยปู่บอกว่าขันติอดทนนะจนว่า
อืม
พอแต่เพิ่นหยุดพอหยุด7 งวดปุ๊บ เอามึงอย่าไปเรียกเขานะเรียกไม่ได้ถ้าบุญมึงมีคำว่ามึงก็คือคำโบราณของ คนเฒ่าแต่ก่อนเนาะ
ครับ
ทีนี้มึงอย่าเรียก กูจะเปิดหวยหุ้นได้หวยหุ้นนั่งจะเสียมือละ30,000 40,000 30,000มาโอ้ยแต่ก่อนเขาสิว่าเดี๋ยวจะให้เป็นปริศนานะปอปลาสอเสือหอหีบอ๋อทีนี้ก็แกไม่พูดปอปลานะมาพูดแต่สอเสือกับหอหีบ
เอาแค่นี้ก่อนบอก
คันแปลพอเป็นนี่คันพอเป็นเด้อ2526ทางคุณมากเพราะทางนี้ได้นั่งได้อยู่51เนี่ยสีขาวแต่ไม่มั่นใจ61เห็นแป๊บเดียวหาย
อืม
พอดีปุ๊บเอาจากศีรษะที่ไม่ยอมอ่อนคอใครคำไหนคำนั้นว่าเลิกเลิกว่าไปไปเด็ดเดียวปีละกาแต่มักเป็นคนขยัน เรื่องหน้าที่การงานไม่ต้องพูดถึงใจรักใจเอาแต่ว่ากับแฟนมักจะเลิกกันคำว่าคนนี้ดีไม่ดีมีแฟนถึง3 กล้าฟันธงเลยนะทำไมว่าพูดอย่างนี้
อืม แล้วถ้าเขาจะเอาแฟนเนี่ยแฟนของเขาต้อง เกิดปีอะไรครับ
อันนี้ถ้าปีมงคลเขาเกิดปีละกานะอาบูซิดเอ็นแอดฟอร์ยศแอสตรฟอยโมเรเอฟุนอาริเกเซนอันทีไอทีเวสแอดพี เธอยังนานออยเจียแล้วเอาไปปรับมือปรับโกนปรับเจ้าของโอ้ อันนี้เขาเกิดปีละกาใช่ไหม เดี๋ยว12 ราศีก่อนต้องเอาพิเภกมาแล้วเพื่อมงคล และพูดแล้วจะไม่ผิดหวังนะคุยไปแล้วให้เกิด
ปีละกาบ่
ปีละกาสองพศ 24
ปี ละกาอันเนี้ย ผมพูดตรงๆเลยนะ
เกิดวันเสาร์
ห้ามแต่งเด็ดขาด1 ปีละกากับปีเถาะ
ปีละกากับปีเถาะห้ามแต่งกัน
มารับรองเลยนะชาตินี้จะไม่เป็นสุข
อืม
1 ปีละกาคำว่าปีละกาธาตุเล็ก วันเสาร์กล้าหาญชันใจถ้าปีละกาให้แต่งกับปีมะโรงเย็นแต่ว่าเย็นเกินกำหนดเดี๋ยวเมียสีดาจังไดบ่ตอบเด้
อืม
ปีมะโรงไง เมียสิว่าจังไดควบหนึ่งกับบ่โต้บ่ตอบแต่มันอยู่ที่ปะจังไดก็เลิกกันยากเด้
อืม
<laughs> คือเขาว่าปีมะโรงงูใหญ่อยู่ในถ้ำ
อืม
ปีละปีไก่มักจะเคลียร์กินอยู่หัน
ครับ
เนี่ยถ้าเรื่องอายุยืนนะแต่ถ้าอยากเป็นมงคลประกอบอาชีพหนึ่งเขาเรียกว่าที่ว่องไวปีละกากับปีจอเป็นคู่ขยันมันเพียรแต่มักจะขัดแย้งกันบ่อยแต่เลิกกันยาก
อืม
แต่ถ้าปีเถาะเราจ้างก็ไม่อยู่
อืม
เพราะปีศัตรู
ครับ
นะ แต่คนนี้อภัพมาแล้วอภัพมาแล้วอภัพมาแล้วเนี่ยนั่นแหละพูดมาไหม
ลูกศิษย์
ครับ
เขาไม่ได้รายงานมานะปวดที่หัวปีนั้นให้ระวังหนึ่งให้ไปทำบุญวันเกิดด้วยที่ไหนก็แล้วแต่คนไทยนะแต่ให้ทำบุญแล้วก็สองทำบุญให้พ่อแม่ เพราะโรคแก่จะเกิดป่วยธรรมชาติแต่ไม่ถึงชีวิตไม่มีอันตรายแต่ว่าจะเกิดอาเพศปวดเวียนศีรษะเป็นที่ท้อง
อืม โอเคครับ
นะ ทีนี้40ตกลาดหลวงนั่นล่ะ40ก็ว่ามงคลชัยแม้ฝันร้ายกลายเป็นดี ถ้าใครมีความรักคู่พระคู่นางปีนั้นจะได้ทำมงคลฐานะจะดีขึ้น
ครับผม
แต่39เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีดีแต่ให้ระมัดระวังระวังโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับร่างของตัวเองจะเกิด
ครับ
เจ็บเกิดป่วยดีมดีก็มีเคราะห์นั่งรถจะมีรถชนกันหรืออะไรกันแล้วแต่นี่ที่เตือนเอาไว้
อืม
แต่ถ้า40ก็เรียกมงคลชัยจะได้สัตว์สี่เท้าสองเท้าหรือว่ามงคลจะได้โภคทรัพย์ตั้งแต่สัตว์ใหญ่
อืม
40ขึ้นไปเนี่ย41 12แล้วสบายแล้วล่ะบัดนี้เขาฐานะดีแล้วแต่ช่วง38เนี่ยเขาตกมงคลถ้ามีความรักจะสมหวัง
ครับ อืม
36 37 38เนี่ยแต่39แล้วบัดนี้เสียเอาคนผิดและคนถูกสมมติว่าคันยังบ่มีคู่นะถ้าคนถูกก็จะเหนื่อยกายเหนื่อยใจแล้วตัวผิดมาเลย
โอเค
แล้วถ้าเขาปีละกาคู่กับปีละกาล่ะครับ
ปีละกานั้นเท่ากันเก่งเท่ากัน แต่ตำหนิทั้งสอง ทะเลาะกันบ่อยเลิกกันยังไงก็ไม่หลุดพ้นจากกัน เพราะไก่กับไก่เจียเชียร์ทั้งสอง
อืม อ๋อ ก็คือไม่ อาจจะคู่ที่ดีที่สุดของเขาอาจจะเป็นปีละกา
เป็นคู่เลยนะแต่ว่าถ้าคู่สร้างคู่สมแต่ปีมะโรง ที่ดีนั้นคือมะโรงงูใหญ่ธาตุทองวันอาทิตย์คนนั้น
อืม
ทีนี้เอาพลังวันใส่ถ้าวันเดียวกันยิ่งประเสริฐเขาเรียกจะมั่งคั่ง
อืมจะมั่งคั่งมั่งมีไปเลย
มั่งมีสีสุขเขาทำอะไรก็เดินตามกันไม่ขัดแย้งกันขัดก็รู้ขัดมีเหตุมีผลนะไม่ใช่คู่ปากคู่เสียงทะเลาะบอก เจ้าก็อยากได้เพื่อนก็อยากได้มันคิดออกน้ำตรงกันอันนี้เป็นวันคู่สมพงษ์พญานาคตัวเดียวกันเขาเรียกราศีตะวันออกและก็หัวนาคไปทิศเหนือ
ครับ
หางนาคไปทิศใต้เขาเรียกสะสม อนาคตจะเป็นเศรษฐี ถ้าคนรวยนะ
สาธุ
สาธุ
คนมีสติมีปัญญาเขารวยด้วย
ขอโชคลาภเนี่ย
ขอโชคลาภเนี่ย
เขาโชคลาภนะครับ
ปู่ขอโชคลาภให้ปีละกาไม่บอกครับ
อาปีลาลาภไม่ค่อยมี
ขอโชคลาภให้ปีละกาเนี่ย
ลาภไม่ค่อยมีปานกลาง
ปีคนปีละกาเนี่ย
ลาภปานกลางเรื่องลาภหวยจะได้ง่ายๆเนาะมันต้องออกกำลัง
เออ
ไม่มีโชคลาภทางด้านหวยเลย
เดี๋ยวนี้เขาเรียกปีละกายังไม่มีลาภ แต่โชคมีโชคนะคือทำงานนะที่การงานให้แยกแยะหน่อยนะ
อ๋อ ทำงาน อืม
หนึ่งลาภเหมือนพวกท่านมาขอวันนั้นดื้อๆล่ะ
ครับของ
แต่บังเอิญผมไปนู่นที่บ้านเขาทางนู้นผมก็ไปเขียนไง เขาก็มีผีปอบนี่ขันพระเจ้ามาเห็นนี่ท้องวุบ วุบเขาไปแต่งอาจารย์อาจารย์นั่นไปแต่งเพิ่นเอิ้นเซียว
ครับ
ของมันอยู่น้ำโตเนี่ยเซียว
อืม
ผมบอกดอกเซียว นี่เป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
ทีนี้ก็คนที่ไปดูโอ้อย่างนี้ไม่ได้ต้องไปหาพ่อมาถึงผมนั่งอยู่ดีผมนั่งสมาธิหันหน้าเข้าประธานผมนั่งอยู่นี่เห็นทองเขาจุดเทียนอยู่ข้างในโอ้มันขึ้นเลย หัวใจจะขาดแต่ปูบอกว่ากูไม่ให้มึงตาย
ครับ
ก็รอดอีหลีดิ
ครับ
นั่นรอดละคนนิมนต์ไปการบ้านไปการบ้านไม่ใช่มีขายนะ กันแล้วก็มีคมคายพอดีก็ไปเขียนเลขเนี่ย มาเห็ดเฮือนในเจ้านางเอาโศกมาให้เดี๋ยวผมไปเขียน61เอาไว้ผมก็บ่ฮู้ว่าเขียน61ออกมามื้อนี้มารายงานว่าถูก5 บาท10 บาทนี่นิมนต์ไปอีกแล้วนี่ แต่ห้องแต่ว่าอาจารย์นี่เล่นหวยไม่ได้ซื้อหวยไม่ได้เองจะถูกไงมีประวัติไหมแต่คันนั่งว่าจังซี่ก็เบิดมือเบิดเว้นอยู่จังซี่ล่ะ
ครับ
เออ
เพราะว่าเขาให้โปรดสัตว์ทั้งหลายแต่ว่าเราก็ไม่รู้แล้วแต่ท่านลงมาเองนะ นี่มันเป็นลักษณะอย่างนี้
ก็คือคนปีละกานะครับ
ครับ
ไม่มีโชคลาภ
ไม่มีโชคลาภ
ไม่ ไม่มีเรื่องโชค
ไม่มีลาภเท่าไหร่แต่ว่ามีโชค
มีโชคลาภไม่มีนะแต่
มีโชคด้วยเศรษฐกิจ
มีโชคโชคก็คือต้องไปทำงาน
ทำงานหรือหน้าที่การงานตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่านะเขาเรียกเกียรติศักดิ์ศักดิ์ศรี
ทำงาน นะหน้าที่การงาน อืม
และตำแหน่งด้วยจะมาด้วยปัญญาคือออกกำลังเข้าใจบ่โตลาภมีมาจังสีกับแม่นเด้อ
ครับ ลาภ
เดี๋ยวนี้กอไก่นะ
ครับ กอไก่ครับ
กอไก่แล้วก็ นอหนู
อ่า
บอใบไม้แปลว่ายังไงนี่พวกท่านหาไปเถอะงวดนี้สตรอเบอรี่ฟอร์ดเยสแอฟฟอร์
อะไรนะกอไก่
บอกแค่นี้นะนู้น
นอหนู
สต็อปเอาไว้ก่อน
บอใบไม้นะครับกอไก่นอหนูบอใบไม้นะครับงวดนี้ไปตีกันเอาเองตีโจทย์กันเอง
ไปตีนะทั้งบนทั้งล่างได้
ไม่ต้องกลับใช่ไหมไม่ต้องกลับ
ก็ อันนี้ท่านยังไม่ได้สั่งว่ากลับหรือว่าถ้าเหมือนวันนั้น ก็บอกอย่างนี้เนาะนี่ตัวจริงนะเราก็ไม่รู้ด้วย
อืม
เอ้าพวกท่านมาไงมาขอดื้อๆ
อืม
เอาตรงเอาตรงตรงนิดนิดนึงนะเขียนเป็นตัวเลขเลยบ่ครับ
กอไก่
พอ
นอหนูบอใบไม้
บอใบไม้
นะครับก็ไปตีกันเองนะครับไปตีโจทย์กันเองอ่ะ
ฮะ ว่า
ก็วันนั้น
ต่อไปเดี๋ยว
พอที่เขาให้ว่าเดี๋ยวจะให้เป็นปริศนานะปอปลาสอเสือหอหีบเพราะ
เอาแค่นี้ก่อนบ่
อืม
ทีนี้ก็แกไม่พูดปอปลานะมาพูดแต่สอเสือกับหอหีบ คันแปลพอเป็นนี่คันพอเป็นเด้อ2526 ทางคุณมากเพราะทางนี้ได้นั่งได้อยู่51เนี่ยสีขาวแต่ไม่มั่นใจ61เห็นแป๊บเดียวหาย
อืม
พอดีปุ๊บเอาจะให้ตัวจริงนะจะให้ตัวจริงไม่ให้ตัวปลอม
อืม
สอเสือกับหอหีบแปลว่าอะไรที่นี้ก็ปาก็พูดเนาะเราก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะ
อืม
เอาให้ซื้อ2526ให้ซื้อ3536พอถ้าเพิ่นว่า4546ว่าต้องกลับนี่เมื่อนั่นเพิ่นบอกผมก็งง
อืม
4546ว่าต้องกลับเด้อเพิ่นว่าสั่นนั่นเพิ่นบอก
ครับ อืม
อืม
แต่เขาจะระบุตัวละบางครั้งเขาก็ปิดบังหน้ามันก็เราอาศัยเขาเนาะเรื่องอย่างนี้แต่อาจารย์นี้ไม่เคยเล่นหวยนะบอกตรงๆนะ
ครับ ครับ ครับ
ที่ นะไม่เคยเล่นหวยแล้วก็ไม่นะไม่ได้ยึดมั่นต่อหวยแต่ว่าวันนี้ไม่แน่ว่าบางทีก็ท่านรอบสองอาจจะมีบารมี
ครับ
นะนั่นหลวงปู่ยิ้มใสเจ้าจูก็ยิ้มใสเลยนะ
ปู่ยิ้มใส่นะครับ
ยิ้มใสด้วยนะ
ให้น้องเก๋ ถาม
อ่า
บ้างตอนนี้ว่าให้น้องเก๋ดูดวงนิดนึง เนาะ
เดี๋ยวอยู่ โอเค
ที่นี้เกิดปีอะไร ปีจอ7
แค่นี้ก่อนไม่ให้ทาย
เพราะว่า มันชะเกินไปมันอันตรายอาจารย์เข้าใจบอให้มูเจ้าถือได้อาจารย์ลำบากเด้ มือปืนที่มาเก็บผมเจ้าเถื่อแล้วผมได้ยังเนี่ยนั่งอยู่นี่ว่าเมิดมือเมิดเว้น7 งวดถูกมาเนี่ยไม่มีใครถวายสักบาทหนึ่งเลยปู่บอกว่าขันติอดทนนะจนว่า
อืม
พอแต่เพิ่นหยุดพอหยุด7 งวดปุ๊บ เอามึงอย่าไปเรียกเขานะเรียกไม่ได้ถ้าบุญมึงมีคำว่ามึงก็คือคำโบราณของ คนเฒ่าแต่ก่อนเนาะ
ครับ
ที่นี้มึงอย่าเรียกถึงบุญของมึงเนี่ยพอแต่กูจะเปิดหวยหุ้นได้หวยหุ้นนั่งจะเสียมือละ 30,000 40,000 30,000 มาโอ้ยแต่ก่อนเขาสีออกหมอก็มีว่าได้ปีกอัพเนาะสมัยนั้นเขาโล2 บาท
ครับ
มะลิ2 บาทเขาเม็ดน้อยเนี่ย6 สลึง พอดีได้เงินเมื่อเพิ่นมาถวายผู้นับเงินเนี่ยเพิ่นมานับซื้อๆเพิ่นว่าผมเอาไม่เยอะหรอกวันหนึ่งเนี่ยผมเอาแค่ 3,500 จักว่าเพิ่นเอาเท่าใดทางนี้จับเงินบ่ได้ บึ้งนึกเขามาถวายเกือบ 400,000 พอแต่ 400,000 รถคันหนึ่งแค่ 300,000 พอได้เงินปุ๊บเพิ่นถวายแล้วว่าได้เงินไปซื้อรถปิกอัพเท่ๆเพิ่นลงมาหยุด เงินนี้ไม่ใช่เงินมึง ไม่ใช่กูให้มึงไปซื้อรถนะนู้นไปทำทานเงินตอนนั้นผมไปเฮ็ดบุญเหลือ 80,000 ขอให้ซื้อถูกซื้อเทียนมา ซื้อมือผมเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าดิเห็นว่าเป็นอาจารย์อย่างสี่ดิผมทำมาหากิน ทีนี้ก็ล่างงวดเนี้ย
อ๋อ
ไม่คือรหัสของเขา
เป็นรหัสของเขารหัสของ
นี่รหัสเขาว่าปีจอมักจะมีโชคมีลาภแต่ปานกลางนิสัยทัศน์เศษ4กับเศษ9แฟนเกิดปีอะไรล่ะ
หนูเหรอ
ไม่แฟน
อ๋อเขาเป็นผู้ช่วย
นี่แหละเขาเรียกจะเป็นใหญ่เป็นโตมักเป็นคนใส่ของผู้อื่นเด้อเขาจะเอื้นใส่ในอนาคต เขาเรียกเป็นคนมีเมตตาธรรมสุขุมใจเย็นแต่ปีจออย่าเป้ากัดกัดง่วหลายจำไว้จะเลิกกันยากชาตินี้ จึงขัดแย้งจังใดก็อยู่น้ำกันนั่นล่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่ให้คุณแก่ตนศัตรูจะปองลาอนาคตเขาจะเป็นผู้นำท้องถิ่นก็ถ้าเบิ้งลูกเจ้าสิเก่ง ศัตรูจะปองร้ายกลายเป็นมิตรตกเทวปีนี้ดาวเคราะห์ไม่มีแต่เขาปีจะรู้ให้ระวัดวังโรค ท้องกับปวดหัว ถ้ากินเหล้าปุ๊บอาการจะผิดปกติเด้อบ่เสื้อกระทาเบิงเพราะคนนี้มีครู เขาเรียกว่ามักจะน่าจำไว้จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วไปให้ระมัดระวังมันจะเกิดอารมณ์ด้วยตนเองเวลาเกิดมาเนี่ยมันตั้งหลักบ่ได้มันมึนมือเลย เพราะคนนี้มีครูมาบังเกิด
กลับไปจากนี้เผื่อถูกเลข
ไม่ใช่เพื่อหรอกให้ถูกเลยแหละนะเพราะดวงของโงเห้งผู้ใหญ่ให้คุณเข้าใจไหมมาเบิ้งแหละผู้เพิ่นให้
ให้ถูกเลย อืม อืม
เนี่ยเขาเรียกมงคลแต่จะกลับหรือไม่กลับเป็นเรื่องส่วนตัวเองอย่าทายมากก็ทายไป
47
เพราะว่าบางคนก็อาศัยดวงของคนอื่น
กับ 62
เนี่ยอาศัยดวงปูนะปูเมตตาเข้าใจไหมแต่มาวันนี้เขาเรียกโงเฮงถ้าเดินทางไกลจะสมหวังดังมุ่งมา่ปรารถนาเขาเรียกพระศุกร์เข้า พระศุกร์เข้าพระเสาร์แสกแต่ที่นี้เองมาตรงกับวันศุกร์วันศุกร์ออกจากบ้านจะมีโชคมีลาภไม่ใช่จะโชคอย่างเดียวนะมีลาภด้วยไปนี่ก็ไปหอบสำโรงทาบไปกินลาบอยู่หันขึ้นก็ขายอยู่หันหลังกินให้อิ่ม
เอามีอ่อนมีหลาบมีก่อยเหรอ
มีลาบมีก้อยอยู่หันละให้ไปกินโลดก็เรียกสตรอเบอรี่ what yet and for article yet สตรอฟอยมอริอัมโฟ at APNT
อืม
ด็อกคือสีมาเด้องวดนี้ด็อกเด้อ
ดอก
ด็อก
ดอกหมา
บอกตรงๆเลยให้เองรวยสักทีเถอะ
ปริศนา
ดอ
หลวงปู่บอกว่ายังไงพวกเองมาผมก็ไม่รู้หวยถูกหรือไม่ถูกผมมาดูในบัญชีหวยบันทึกในสหนี่มัน45
ดอเด็กดอเด็ก
46ไม่ต้องกลับนี่ผมจำได้แต่คำ
คืออาจารย์แกไม่เคยบอกหวยเด้ออย่าไปว่าหวยว่าเบอร์
ไม่อย่าไปบอกว่าอาจารย์นี่ช่วยคน
เออ
คนป่วยคนเจ็บโรคอะไรเขาจะนั่งดูเลยเรื่องเองจะมีผัวกี่คนแต่เองไม่มีมีเดียวรักเดียวแต่แฟนเองให้ระวังเพราะว่าเองเขามีครูสังวานเขาให้ของดีมาถ้ากินเหล้ามันจะกระดาษเพศเปลี่ยนทันทีเลยแต่เองก็มักมีตำหนิมักชอบจูจูจิกจิกอยู่ตัวเอง นะมีเม็ดไฟด้านขวาตัวนี้มักชอบอาจารย์ไปแต่งนู้นแต่งนี้ก็แต่งแต่โรคไม่ออกมันจะหายได้ยังไงต้องเอาตัวจริงออกถึงจะหายพอดีผมนั่งกับ เจ้าคณะตำบลท่านไม่ได้เป็นไรนะเดี๋ยวก็ดูว่าผีพาผีแพนเดี๋ยวก็ ผีนั่นมันแต่งเท่าใด 2-3 หมื่นมันก็บ่เศร้าผมนั่งดู พระครู ท่านเป็นนิ้วอยู่ข้างหลังใช่โอ้ทำไมอาจารย์พูดกับหมอเลยหมอก็ว่าเป็นนิ้วสิเอาออกเพิ่นมาแล้วโรคตัวนี้บ่เอานิ้วตัวนี้ออกมันสิเศร้าได้ยังไงล่ะ
อืม
ท่านก็ยอมรับจนนับถือทางนี้ทุกวันเลย
ใช่
คือมันเห็นอย่างนั้นเราพูดตามเนื้อผ้าไป นะท่านของเฮ็ดของเฮ็ดบ่ยากก็ไปเฮ็ดแล้วก็มันก็เศร้าอีหลีแต่โรคประจำตัวมันจะหยุดได้ยังไง คือเจ้าเป็นมะเร็งแล้วบ่หายามะเร็งมาใส่มันสิเศร้าได้บ่ผู้นั้นเฮ็ดมันเฮ็ดได้อยู่แต่มันก็โรคบ่ได้หาย เนี่ยต้องเอาความเป็นจริงใส่กันนะ ผมก็ปฏิบัติบ่แม่นว่าปฏิบัติมาเพื่อว่าหลอกมนุษย์ไม่ได้เรียกใครทั้งสิ้นเขามาศรัทธาเองเงินทองเป็นอย่างก็เขาค้าขายบ่ดีแล้ว
ก็จะเข้าเต็มๆกับเข้าทีละ5 บาทอะไรอย่างนี้
มันได้ก็ได้แค่นี้มันใจมันเปลี่ยนเองแต่ที่ลาภมันมีแล้วแต่จะเอาเต็มไม่ได้เขาเรียกขัดลาภแต่ไม่ดีไม่ได้พับกับแฟนนะตัวนี้มันชอบขับลาภแต่ว่าตำแหน่งมักจะได้ดีเขาว่าปีจอขั้นเจ้าตามหลักขั้นเป็นผู้ใช้กับบ่แน่สิเป็นผู้ใหญ่ได้ต่อจิบต่อไปเด้ มีบริวารเขาจะสนับสนุน สมัครบ่พอได้ก็มันสิได้มันเกี่ยวกับบุญวาสนาอดีตชาติ นี่คันเป็นผู้ชายนี่ก็ไปไงเติบเลยนี่ แต่เป็นผู้หญิงก็ได้ทำงานมีผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยผู้ซอยกันแล้วแต่อนาคตมักจะมียศถาบรรดาศักดิ์เดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่หรอ
37 ย่าง 38
38ตรงแล้วปีหน้ากันสมัครอบตก็ลงไปเด้อบ่ทางคุณบ่เล่นกระสังให้เจ้าสัตว์โลด
สมัครอบต
กล้าฟันธง
เอ้าพี่นากับเขาเปิดรับสมัครพอดีตัวนี้
ก็พอดีเดี๋ยวอบตมันสิหมดวาระแล้วนะ
เออ
ถ้ามีอะไรก็สนทนาได้ไม่ต้องเกรงใจแล้วมาที่นี้แล้วก็ ผมมีอะไรผมพูดไปตามเนื้อผ้าพวกท่านมาพิสูจน์เลยเรื่องเล่ห์เหลี่ยมมีไหมเรื่องปัญญามีผมนั่งอยู่นี้ผมจะลงไปนรกหรือผมต้องการสวรรค์ไม่ใช่ต้องการนรกสวรรค์นี่คือนู้นเบื้องข้างหน้าเรานี่ผ่านไปบุญกุศลที่เราทำนี้ไม่หนีไปไหนหรอก
ครับ
เมื่อผมคุยอยู่นี้ทำไมพวกท่านมาก็มาสดับรับฟังอยากรู้อยากเห็นมาพิสูจน์ด้วยนะไม่ใช่มาเฉยๆมาสนุกเห็นว่าอย่างนี้ตัวนี้เป็นอ่อนน้อมถ่อมตนก็เราขอบูชาร่างของตัวเราสังขารตัวเราเมื่อเราเป็นทุกข์เนี้ยขนาดผมที่ป่วยเดินไม่ได้ทำไมอ่ะคนอื่นเนี่ยเขาลุกไม่ได้แต่ผมมานั่งทั้งวันทั้งคืนเจ็บไม่รู้แต่เวลานั่งไม่เจ็บเวลาลุกขึ้นหน้ามืดตามัวเลยนะว่านี่คือการเจ็บ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ทรมานทรมานและคนที่เขามาทรมานขนาดไหนนี่ผมเปรียบเทียบเลยนะเปรียบเทียบสังขารวิญญาณแต่ว่าผมรักษาคนน้ำส้มขนมไข่
อืม
เนี่ยแกถึง40 ปีแล้วยามีเท่านี้เป็นโรคอะไรผมไม่เกี่ยวแต่อย่าลืมนะที่บอกยาไว้มะนาว3 ลูกเม็ดข้าวสาร7 เม็ดป้องกันชีวิตอย่าประมาทถ้าโดนของแต่ใครจะรู้เดี๋ยวนี้ชลบุรีกำลังระบาดในยาสั่งนะ
ดื่มเองก็ได้
นี่ป้องกันตัวเราถ้าเราผิดปกติแต่กินแล้วไม่ตายถ้าเราเส้นเลือดแตกยานี้เขาเรียกเคมีตัวนี้สามารถช่วยมนุษย์ได้แต่ว่ากินแล้วจะหายมาแต่ป้องกันชีวิตรอด จำไว้ นะ
เอาสาธุอาศัยโชควันนี้ครับผม
สาธุอาจารย์จะให้โชคนะครับ
ครับ
ผมว่าญาติแต่มันกลับนะตัววังหนึ่งนี่ จอสอจอหอ
จอซอจอ
ไม่จอสอจอหอจอก็คือ7สอก็คืออะไรเนี่ยง่ายๆมี2มี3มี4นี่ล่ะจอเนี่ยตายตัว ซ้ำนี่บ่ได้บ่
เจ็ดตายตัว
ตัวนี้นี่เข้าใจไหมหางตัวนี้มันจะขึ้นหรือลงผมระบบเหมือนวันนั้นผมรู้6-1แต่ผมจะพูดเต็มปากไม่ได้ผมมาอ้าง51ทางนู้นที่ไปที่ว่าเจ้าที่ก็ได้อะไร51บ่ ที่ว่าเจ้าที่ภูมินะภูมิที่วันนั้นได้อะไร
ครับ
51พอดีผมมานั่งอยู่นี่ไม่รู้เลขทางนู้นมาเห็น51แต่ผมได้ปล่อยไปแล้ว61แต่ผมจะพูดเกินก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนี้นะ
จอมปลวก
อันนี้ฟังให้ดีจอสอจอสอตัวไม่ต้องกลับ
จอสอตัวไม่ต้องกลับ
แต่ว่าจับยังไงก็จับเอานะถ้าจะให้โดดมันดังเกินไปก็ลำบากเข้าใจมาให้เป็นปริศนาหน่อย
อืม
จอสอหู้บอ นี่นะโตหมาเนี่ยด็อกเนี่ยคือหมาหน่อยคือเจ้าไหลที่อยู่นาสอสีตามหลัง
74
เสียงดังฟังชัดไหม พูดเต็มปากนะ <laughs> ปู่เพิ่นให้เป็นปริศนาก่อนแล้วก็มื้อหลังก็จังอโลมาอีกก็ได้บ่มามีหยังศึกษาได้
ครับ โอเคครับวันนี้ก็รบกวนเวลาอาจารย์
ไม่รบกวนก็ไม่ได้เป็นบุญของเราเรามาคุยกัน
อืม ครับ
หาความรู้หาทางออกแต่สู้นี่สมบูรณ์เด้อนี่วาสนาสิเป็นผู้นำเด้อนี่ สิเป็นผู้ใหญ่ หรือสิเป็นอบตมันเป็นก็เป็นได้แต่ว่าค่ะแต่เจ้าเนี่ยยังอภัพสมบูรณ์ร่าง32อย่างไม่ขาด1ดิน2น้ำ3ลม4ไฟธาตุ4ขันธ์5ดินน้ำลมไฟสัตว์โลกมนุษย์ครบแล้ว32อย่าง เนื้อหนังมังสาโลมานะขาทันตาตาโจและมังสังวรกายเราครบทุกอย่างแต่ว่าตัวนั้นยังมีตัวขัดเขาเรียกอยู่กับบักหำเด้อ พระสังโฆกราชมหาอำนาจมงคลใจนะมะวะทะนะโมพุทธายะพุทธวยันโตอิติปิโสเสสานังอรหังกตโยพระอาทิตย์พระจันทร์พระคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์และพระเสาร์จงดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเคราะห์เสนียดจังไรเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ราชเคราะห์หลวงเพราะเดือนหาพระหกตกตนใหม่ฟ้าผ่าหัวส้นอย่าให้มีเพราะเดินตามถนนหนทางอย่าให้มีเกิดเพราะให้มีโชคมีชัยมีทรัพย์มีสินมนุษย์สมบัติบารมีสมบัติจงเกิดมีแก่ท่านทั้งสองทั้งสามนี้ขอเดชะปรมัตถบารมีเดชะด้วยบุญกุศลอดีตชาติร้อยชาติพันชาติถึงชาติปัจจุบันจงเป็นกบะเดชะเป็นปรวัติปัจจัยสดใสดังแก้วแคล้วจากบ่วงมารถึงพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการเท่าจักรโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีปกป้องคุ้มครองขอให้เฮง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 รวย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 ด้วยนะโมพุทธายะเปิดขนองจองกอละออกไกรแสดงเมียนกีทาจมสดับเมียนกีทาเปิดขนองกีทาเปียออยครูครูกีทาครูจองจมแสดงเมียนสวาหะขอเฮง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 รวยรวยรวย47
47 47ครับผม47เด้อ47สาธุสาธุ
สาธุ ครับก็วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมนะครับ ปู่ธรรมนะครับมาเยี่ยมปู่ธรรมกันนะครับก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงด้านมาถามถึง การดูดวงนะครับถึงการดูดวงแล้วก็ดูดวงเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ เดินทางกลับนะครับแล้วก็มีเลขที่ให้มาแล้วนะครับก็ทุกคนได้เลขมานะครับก็อย่าลืมเนาะก็จดเอาไว้นะครับถึงวันที่แล้วก็ค่อยซื้อนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับวันนี้นะครับก็จะขอเดินทางกลับก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ